อืม ฟินมากๆเลยอ่ะ เอ้าคุณผู้ชมสวัสดีค่ะแหมคิดอะไรกันอยู่คะเนี่ยอยากจะบอกว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้มันเป็นความสบายที่เกิดจากเจ้าสิ่งนี้ของเล่นใหม่ของ Momay ค่ะ นี่เลย L'Oreal White Perfect three in one Eye Brightener นั่นเองค่ะ เป็นครีมทาใต้ตานะคะ แถมยังมีอุปกรณ์ช่วยที่ดีมากๆ แค่กดตรงนี้ก็สั่นได้ด้วย รู้ไหมคะว่าทัวมาลีน อัญมณีสีชมพู แล้วก็อุปกรณ์ Micro Vibration เนี่ยนะคะ ถูกคิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อลดรอยบวมบริเวณใต้ดวงตา ด้วยอัตราการสั่น หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการสั่นที่พอเหมาะพอดีทำให้น้ำบริเวณใต้ดวงตาเนี่ยไหลเวียนได้ตามธรรมชาติ ช่วยให้ลดเลือนความหมองคล้ำ และก็รอยบวมใต้ตาได้ดีทีเดียวค่ะ เอ้ยมันก็สบายใต้ตาดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม อย่างนี้แหละ ที่เขาเรียกว่าสั่นสู้ พอลืม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินนะคะ หลังจากที่ฟาดหน้าเป็นดาราคนนั้น ดาราคนนี้ แต่งหน้าตามโอกาสนั้นโอกาสนี้กันมาเยอะนะคะ มีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่เคยจัดเบาบ้างไหม พี่จัดอยู่ทุกวันค่ะ เบาของพี่มันก็ประมาณนี้แหละคุณน้อง ถามมาว่า ลุคปกติประจำวันที่ Momay แต่งบ่อยๆ My Everyday Look เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเห็นจัดหนักกันเยอะเหลือเกิน วันนี้ก็เลยตาม Request อีกเช่นเดียวกัน แต่งให้ดูว่าทุกๆวันที่ Momay ออกจากบ้าน เวลาที่ต้องออกไปทำงาน ต้องออกไปอีเวนต์หรืออะไรยังไงที่แบบยังไม่ได้ถือว่าจัดเต็มมากทุกๆวันเนี่ย Momay แต่งหน้ายังไง วันนี้ก็เป็น My Everyday Look จะออกมาหน้าตาอย่างไร ติดตามได้ในโมเมพาเพลินค่ะ เอาละค่ะ การเริ่ม everyday look ของเรานะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะคะ รองพื้นก็ทำให้ดูบ่อยค่ะ ครีมบลัชที่พอจะเห็นบ้างตรงนี้เพื่อให้การปัดแก้มมันโดดเด้งและอยู่ทนนานทั้งวันนะคะ ก็มีแล้ว conceal ในสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลทั้งหลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ดวงตาของเรากันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อกันการหลอยย้ายไหลย้อย นี่คือ Too Faced Shadow Insurance ใครไม่รู้ว่ามันคืออะไร เฮ้ยเราเสียใจอะว่าไม่ดูรายการเรา ย้อนกลับไปดูนะจ๊ะ มันช่วยได้ มันช่วยให้ชีวิตดีขึ้น มันช่วยให้ทุกอย่างไม่ไหลลงมากองรวมกันตอนเย็นของวันซัดโลด มีเด็กถามบอกว่า พี่โมเมคะ ปกติวันหนึ่งพี่โมเมตื่นมาแล้วเนี่ย ใช้เวลานานเนี้ยค่ะ ก็จะแต่งหน้าเสร็จ เออแล้วทำไมเวลาเด็กถามฉันต้องทำสำเนียงนี้วะ เออแล้วแต่ความรีบ ถ้าเป็นการออกไปไถนาปกติ ลงเสียงไม่ใช้หน้าตาก็ออกไปทั้งอย่างนั้นแหละน้อง อย่าได้ไปสนใจมัน แต่ว่าถ้าเกิดต้องใช้หน้าตาทำงานเนี่ย พี่จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง โอเค ใช้ทุกวันจนมันเริ่มจะบุ๋มแล้ว Urban Decay Naked Palette ผมไม่ใช้อยู่แค่นี้เอง สีนี้ Half Baked Smog and Bug สามสิ่งนี้กันตาย โอเค เราจะใช้แปรงอะไรก็ตามที่ดูหน้าตาแบนๆ กับสี Half Baked สีทองนะคะ ย้ำเช่นเดิมไม่มีไม่ตาย ออกไปหาอะไรที่มันหน้าตาคล้ายๆได้ ไม่ต้องกรีดร้อง ไม่ต้องพุ่งตัวออกไปแล้วบอกว่าแม่ของเงิน สองพัน บาทจะไปซื้ออายแชโดว์อันนี้ให้ได้มิสิโอเคนะ สีทองอะไรก็ได้วิ้งวิ้งหน่อย ให้มันดูแบบตื่นตื่น ก็ซัดโลดสามารถลงได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเรามีรอยพับเปลือกตาถูกต้องไหมคะ เราก็เอาตรงนี้แหละเป็นตัวตั้ง เพราะว่าน้องก็ไม่ควรจะฟาดทุกอย่างลงไปถึงหัวคิ้วถูกต้องปะมิสติสังเกตว่า Momay ใช้ packing motion ไม่ใช่ใช้การ ถูลงไปนะคะ เพราะเราอยากให้เนื้อสีมันแบบอยู่ที่เปลือกตาเราให้มากที่สุด การถูถูลงไปมากๆ มันจะทำให้แบบระคายเคืองด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นสีมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ สองข้างซัดโลด ง่ายดายที่สุด อันนี้ไม่ต้องมีความละเอียดใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันเป็นเหมือนพื้น เดี๋ยวเราจะมา blend อีกที ใช้สีต่อไปก็คือสี Smog สีน้ำตาลเข้มมีประกายเหมือนกันนะคะ วิ้งวิ้งเหมือนกันสีนี้กับอันนี้ Momay ใช้แปรง แม็ก เบอร์ สอง หนึ่งเจ็ด ไม่มีการล้างทำมาแล้ว ไม่มีการล้างแปรง ถามว่าทำไมถึงใช้ สองหนึ่งเจ็ด เพราะว่ามันเป็นแปรงที่แบบเข้าตรง crease พอดี กระบอกตานะ วิธีหานะ ไปดูโมเมพาเพลินตอนเก่าๆ คุณจะรู้ว่า อะไรที่อยู่ใต้กระดูกตรงเนี้ย คือเบ้าตาของคุณ มีไหมกระดูกเบ้าตา คาดว่าน่าจะมีนะคะ ลองดูนะ สร้าง V shape ขึ้นมาเบาๆ คือตรงเนี้ย คัดเบ้าเบาๆแล้วสีนี้คนขาวแต่งได้คนเข้มแต่งดีนะคะ สีน้ำตาลน้ำตาลทองเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อนะ ดูโมเมแล้วใช้บ่อยๆ อย่าอย่าคิดว่ามันน่าเบื่อ แต่ มันรอดสำหรับดิฉันนะคุณ ฉันก็จะใช้ไปเรื่อยๆ จะมีใครไหมที่ประจำวันแต่งตาเขียวออกจากบ้านทุกวันคงไม่นะ โอเค เราก็ได้ V shape เบาๆ เบาๆ ย้ำเบาๆ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยว blend อีกเช่นเดียวกัน ขอเพิ่มอีกนิดนึง อ่า เราจะใช้ blending brush นะคะ แปรงกลมๆ หน้าตาอย่างนี้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่นี่คือ แม็ก สองสองสี่ กับสีน้ำตาลเนื้อ matte สี Buck เมื่อสักครู่นี้ ใครมีน้ำตาลเนื้อ matte อะไรอยู่ที่บ้านใช้เลยนะคะ ช่วยได้ชีวิตดี รับรอง blend ทุกสิ่งอย่างเข้าด้วยกัน แล้วเติมสี Buck เข้าไปนิดนึง สีน้ำตาลเนื้อ matte มันจะเหมือนเงาธรรมชาติ มันเงาปกติแสงและเงาธรรมชาติมันไม่ได้มีประกาย ไม่ได้มี shimmer ถูกต้องปะเพราะฉะนั้นสีที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นสี matte อย่างเงี้ยมันจะทำให้ดูเกิดเบ้าตาที่เป็นเบ้าตาจริงขึ้นไปอีก ไม่ใช่เบ้าตาหลอกลวงเมื่อสักครู่นี้ที่มีประกาย นี่เป็นเบ้าตาจริงเกิดขึ้น ถามว่าทำไมใช้ blending brush เพราะว่าเรา blend ทุกอย่างทุกสีสามสีเข้าด้วยกัน มันจะ blend ไปด้วยแล้วก็เมื่อกี้เรา add สีเงาจริงๆเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย ก็จะสังเกตได้ว่าเหมือนเบ้าตามันลึกลงไปอีก จากที่จากที่ depth มันมีแค่ประมาณหนึ่งอ่ะ มันยังดูตื้นอยู่ มันยังดูตุยตุยอยู่ เอานอนน้อยตาตุยงี้ ก็ก่อให้เกิดกระบอกตาจริงขึ้นได้ ยังไม่มีสาเหตุวะ แล้วมุมไป blend เข้ามาคือให้เนื้อสีมันอยู่หางตามากที่สุดแล้วค่อยๆอ่อนลงที่หัวตานะอยู่ดีๆก็มีเบ้าตาอย่างไม่น่าเชื่อหุ จริงๆเป็นวิธีที่สามารถทำได้รวดเร็วมากเลยนะ ถ้าทำจนชินแล้วอะเราไม่ได้อธิบายไปอย่างเงี้ย ทุกอย่างจะผ่านไปเร็วมากนะคุณผู้ชม และชีวิตปกติไม่ได้ฟาดหัวตา ไม่ได้เรยา โอเคปะปกติไม่ได้ฟาดหัวตาขาวออกจากบ้านบายเปล่าเปล่า แค่นี้ แล้วสิ่งต่อไปที่จะเห็นบ่อยนี่ก็ almost hit pan นะเหมือนกันเกือบจะแบบหมดแล้วนะคะ Eyeshadow สีเหมือนผิวนะคะ นี่ Bobbi Brown สี Bone อ่อนกว่าผิวมานิดนึง ใช้เป็นไฮไลท์แล้วก็เอาไว้ clean up ในสิ่งที่สกปรกรกเลอะเทอะ กับแปรงใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้อะไรก็ได้ ยังไม่ได้โดนสีเข้มใดๆมาทั้งสิ้น โหนกคิ้วโลดอยู่ดีๆ คิ้วก็แบบอู้ยพุ่ง เลยมาถึงหัวตาเบาๆ เป็นเหมือนการ clean up ปกติที่เราทำกันบ่อยๆจำได้ไหมคุณผู้ชม ช่วยได้นะคะ โอเค สะอาด อะไรที่เลอะเทอะออกไปหรือแบบอาจจะแบบคัดเบ้าเลยขึ้นไปนิดนึง การจะมาเช็ดล้างใหม่ทั้งหมดชีวิตก็จะแย่และลำบากและใช้เวลาและแทนที่จะใช้เวลาทุกอย่างแค่สิบห้านาทีทุกอย่างก็จะนานขึ้นกว่าเดิม แค่ just blend เขาขึ้นไปเบาๆ มีเบ้าตาสีน้ำตาลทองใส่เสื้อได้ทุกสี มีสติหยุดทาสีตาสีเดียวกับสีเสื้อมีสติโอเค ขอนิดนึง แปรงหัวตัดนิ่มๆ อันนี้เป็นแปรง Smoky Eyes Top Shop เป็นสองข้าง แต่ว่าเราใช้ด้านที่เป็นหัวตัดด้านนี้ กับสีน้ำตาลที่เป็นประกายเมื่อสักครู่นี้คือสี Smoke นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะ เส้นขนตาล่าง เบาๆ พอให้ขนตาล่างดูหนายังไม่มีสาเหตุอีกแล้ว แค่นี้เอง ง่ายดายแล้วเราก็อายไลเนอร์เลย ถ้ามารดาดิฉันที่นั่งดูอยู่เนี่ย นางจะบอกว่าให้ติดขนตาก่อน ขอข้ามขั้นนิดนึงนะแม่นะ เขียนอายไลเนอร์ก่อน แล้วแต่ถนัดเลย เอาใครจะเขียนออกเขียนเข้าไลเนอร์นี่เป็นสิ่งเฉพาะตัวนะคะ เราจะไม่แบบ ไม่มีการว่ากัน ถามบอกว่าพี่ Momay เขียน liner ทุกวันเลยเหรอคะ ทุกวันค่ะ มีวันไหนออกมาไม่แต่งหน้าไหมคะ มีค่ะ เขียน liner ไหมเขียนค่ะ เราใช้ Maybelline Hyper Sharp Liner สีดำสนิทนะคะ ตาเสร็จแล้วมี liner แล้วนะคะ liner บน liner ล่าง พี่จัด liner เต็มอย่างนี้ทุกวันไหม ทุกวัน <laughs> พี่เป็นผู้หญิงแน่นๆอยู่แล้ว เดี๋ยวรอเจอยานแม่จะรู้ว่านี่เป็นเรื่องเบาๆ แล้วก็ปัดขนตาก่อน เอ้ย ดัดขนตาก่อน ดัดขนตาก่อนง่ายๆ ให้มีฐานให้ขนตาปลอมอยู่ อันนี้หมายถึงว่าถ้ามีเวลาเหลือจะติดขนตา ติดใครๆติดติด ถ้าปกติรีบผัวรอ หรือว่าลูกต้องไปส่งหรืออะไร ชีวิตมีหลายอย่างต้องทำปัดขนตาเฉยๆพอ เพราะว่าเอ่อเราไม่อยากสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวใคร เดี๋ยวจะหาว่าโมเมพาเพลินทำให้แบบ เมียแต่งหน้านานขึ้นอย่างเงี้ยนี่ Momay สวยตามสไตล์ เดี๋ยวนี้จะดีจะชั่ว Momay พาเพลินตลอดนะคะ คือรู้ว่าหลายๆคนเอา Momay ไปอ้างกับสามี มีมีเพื่อนมีเพื่อนที่เป็นผู้ชายมาเล่านะ บอกว่าเธอรู้ไหมว่าเธอทำให้ฉันเสียเงินเดือนละเท่าไหร่ ไม่รู้ เพราะไม่มีสามีเงินตัวเอง โอเคนะ อ่ะ ไปขนตาโลด วันนี้ใช้ Maybelline Falsies ค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว เอาเข้ามาเมื่อไหร่อย่าลืมส่งมาให้ดูนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิด Momay จะปัดขนตา เออขอโทษ ถ้าจะติดขนตาปลอมมักจะไม่ค่อยปัดแบบหนักมือมากนะคะ เพราะว่าคือแบบ ขี้เกียจล้าง ข้อแรกคือแค่ขนตาปลอมมันก็ดูเยอะอยู่แล้ว อันนี้ก็จะปัดเหมือนแบบพอให้เขามีฐานอยู่ว่าเวลาพอขนตาปลอมมาปั๊บมันจะได้ blend กันง่ายๆ ดูเหมือนแบบว่าทุกอย่างเข้ากันแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกด้วยความที่ขนตาเราเป็นขนตาราคาค่อนข้างแพง เราไม่อยากที่จะติดไปก่อนแล้วไปปัดอะไรลงบนเขาเพราะเราอยากจะเก็บเขาไว้ใช้นานๆหลายๆรอบนะคะ ขนตาที่ไปประสบพบล่าสุด โอเค อันนี้บอกก่อน ไป Mac Lash Bar มา ก็คือการเปิดตัวของเคาน์เตอร์ที่ให้บริการเรื่องขนตาปลอมที่แรกในเอเชียแปซิฟิกที่เมืองไทยได้ exclusively ได้มาก็คือ Mac Lash Bar ก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆ ที่มีขนตา MAC ทุกเบอร์ ให้ลองเล่น ให้ลองเล่นในที่นี้คือไม่ใช่หยิบออกมาจากแพ็คแล้วมาลองติดเล่นเสียดายของ คุณนึกถึงนึกถึงแว่นตาแว่นแว่นขยายสมัยโบราณไหมที่มันมีขาตั้งอย่างเงี้ย มีขาแล้วก็มีแว่นอ่ะเขาจะเอาขนตาค่ะติดไว้ที่พลาสติก แล้วเขาก็จะให้เอามาทาบและให้ดูในระยะใกล้ๆว่าถ้าเราติดขนตาเบอร์นี้ มันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้สำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยเล่นกับขนตาปลอม แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นมนุษย์ต่างดาว มันไม่คุ้นเคยกับเราอะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปนั่งเล่นๆดูได้วันนั้นไป แล้วก็ได้สมนาคุณขนตามาคู่หนึ่งคือวันนั้นลองแล้วอยากได้ก็หันไป ขอได้ไหมอ่ะ <laughs> เขาก็เลยให้มานะคะหน้าด้านหน้าด้านเนาะขอเขาง่ายๆเอ่อนี่เป็นขนอ่ะเบอร์อะไรอ่ะ What's the number? Holy crap, I don't know what the number is. เอาเป็นว่ามันคือสี่หรือยี่สิบนั่นแหละ สักสิ่งหน้าตาดูเพราะมันไม่เขียนบอกน้องอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ แต่ว่ามันเป็นขนตาธรรมชาติค่ะ ขนตาแม็กเนี่ยเป็นขนตาที่ทำมาจาก ผม จริงๆแล้วขนตาแม็กเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่จะเจอแน่ๆ ก็คือความยาวของเขาจะยาวกว่ารูปตาผู้หญิงเอเชียบ้านเรา Momay ก็เลยต้อง trim เขาออก เขาบอกว่าขนตาแม็กมีวิธีนะ มีวิธีในการเอาออกจากแพ็กเกจที่ถูกต้อง ปกติมันจะมีคนที่ชอบดึงออกจากแพ็กเกจอย่างนี้เลย แล้วขนตาเสียรูปใช่ป่ะคะ เขาให้ค่อยๆสไลด์ลงไปแบบนี้ตาม packaging ของเขา แล้วขนตาจะออกมาหน้าตาโค้งงอเหมือนเดิมปกติไม่ได้เสียรูป เนี่ยสังเกตว่า Momay ตัดให้มันสั้นลงนะคะ คืออะความยาวจริงๆให้ดูอีกทีนะ มันจะประมาณแค่นี้เลย เราตัดออกไปตรงนี้แต่เราก็ไม่ทิ้งนะ อันนี้เราเอาไว้แบบ ปลายๆอะไรอย่างนี้ได้ติดขนตาไปโลด แล้วทุกคนเลยจะบอกว่าพี่อะคะพี่ทำให้มันดูง่ายขนาดนี้ได้ยังไงอะคะ เฮ้ยน้องพี่ต้องทำผิดมาก่อนพี่ต้องมั่วมาก่อนพี่ต้องแบบ ติดกาวแล้วเลยบ้างอะไรบ้างทุกอย่างแย่มาก่อนบ้างมันอาศัยทำบ่อยๆค่ะสิ่งเหล่านี้ เหมือนกันหนูไม่สามารถดูพี่แต่งหน้าเจโลแล้วกะว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปงานแล้วฉันจะแต่งลุคนี้แล้วฉันจะไปเลยได้มีสติซ้อมมือก่อนไหม มันเป็นสิ่งที่ต้อง ใช้ความเคยชินนะ เออมีคนถามถึงแหนบมากจำนวนมากแหนบก็ยังอยากรู้ว่าแหนบอะไร Tweezerman มีขายที่แผนก Beauty Supplies ของห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Beauty Supplies คืออะไร Beauty Supplies คือสมมติแกจะเดินทางไปเมืองนอกแกต้องการขวดเล็กๆที่เป็นขวดพลาสติกเปล่าๆที่แกจะถ่าย แชมพู conditioner แพงมหาศาล Kérastase ขวดละพันห้าลงไปในขวดเล็กๆได้มันจะมีแผนกหนึ่งในห้างค่ะที่ขายข้าวของลักษณะนี้บางทีอาจจะมาจากญี่ปุ่นอาจจะมาจากอเมริกาคืออะไรก็ตามอ่ะที่แบบเป็นแบบ สิ่งเล็กๆน้อยๆกันตายเนี่ยมันจะมีแผนกนี้อยู่คุณจะหาได้น่าจะแบบแถวๆแบบชั้นผู้หญิงอ่ะชั้นเสื้อผ้าผู้หญิงหรืออะไรทึกๆนั้นอ่ะ Tweezerman ถามว่าทำไมพี่ต้อง กระแดะบิดสริตใช้ Tweezerman พี่ไม่ได้กระแดะพี่ไปได้มาโดยที่พี่ไม่ได้ตั้งใจ มันเล็กดี แล้ว Tweezerman เป็นแหนบที่เลิศมากอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดตกบินหรือเรียกง่ายๆว่าทู่ สามารถส่งกลับไปที่ออฟฟิศให้เขาตะไบให้ใหม่ให้มันหน้าตาอย่างนี้เหมือนเดิมได้ แต่ไม่รู้ว่าไทยแลนด์ทำได้ไหมนะสหรัฐจะทำได้ส่งกลับไปเลยแล้วเขาจะแบบ sharpen ให้ใหม่อะค่ะซึ่ง มันถูกมากมันที่นู่นมันประมาณสามห้าไม่ถึงสามสามเก้าใช่ไหมเก้าสิบบาทเก้าสิบบาท เลิศมากสงสัยแม้กระทั่งแหนบคือหนูต้องรู้ทุกอย่างแบบเดี๋ยวอีกหน่อยพี่จะต้องบอกไหมวันนี้พี่ใส่กางเกงในยี่ห้ออะไรอ่ะเฮ้ยโอเค จะได้ติดไหมเนี่ยขนตาเนี่ยหลายคนนะคะติดขนตาบนซะแน่นขนตาล่างล้านเลี่ยนเตียนโล่งเหมือนหัวล้านไม่ได้ขัดเลยทีเดียวดูแย่มากโอเคปัดขนตาล่างด้วย แต่ว่าไม่ปัดขนตาล่างไม่เยอะนะน้อยไม่ได้แบบอยากจะให้มันเป็น ตุ๊กตาอะไรมากขนตาล่างเนี่ยบางคนใช้มาสคาร่าคนละสิ่งกันด้วยนะคะคือถ้าเกิดมาสคาร่าข้างบนไม่อยากให้มันล้างยากมากก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเป็นคนมีน้ำมันใต้ตาเพราะฉะนั้นมาสคาร่าถ้าไม่ waterproof เนี่ยมันจะมากองรวมกันอยู่ตรงนี้ซึ่งดูแย่มาก ตาเสร็จแล้ว My Everyday Eyes เขียนคิ้วเหมือนเดิมตามถนัดมีวิดีโอสอนเขียนคิ้วใครเขียนคิ้วไม่เป็น คิ้วไม่พอดีกับชีวิตไปดู นะจ๊ะ ขอเขียนคิ้วแป๊บนึงโอเค คิ้วมาตาแน่น เป็นชะนีไม่อยากหน้าขาวไม่ชอบหน้าขาวเพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปที่จะทำประจำวัน อยู่ดีหน้าก็เล็กเหมือนไปทำสัญญาที่เกาหลีมา bronzer NARS Laguna bronzer แปรง ใหญ่ๆใจใหญ่หนึ่งอัน เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ดูธรรมชาติ ว่าหน้าเล็กจังเลยอ่ะ โอ้ว่าหมออยู่ใต้โหนกก็อยู่ใต้โหนกแก้มนะคะ bronzer มันจะช่วยให้เหนียงแล้วก็เหลี่ยมของหน้าหายไปอย่างไม่มีสาเหตุ หัวเม่งที่ไม่ต้องการก็หายไปได้ หน้าผากฟางที่ไม่ต้องการก็หายไปได้ ซัดไป ประมาณหนึ่งไม่ไม่ค่อยหนักมือกับ bronzer นะคะ เพราะว่ากลางวันมันจะแบบถ้าดูหนักมากมันก็จะดูหลอกกลางคืนอาจจะเพิ่มนิดนึงเพื่อให้มันแบบ เข้าใจใช่ป่ะ Giselle หน้าเล็กอย่างเงี้ยแต่โอเคกลางวันเอาเท่านี้แหละ เมื่อเราทา bronzer สีน้ำตาลน้ำตาลไปแล้วมันไม่ค่อยอยากจะปัดแก้มสีน้ำตาลเข้าไปอีกเพราะไม่งั้นมันจะดูงงงวยว่าตกลงแล้วตรงไหน bronzer ตรงไหน blush เราก็เลยจะใช้ blush สีชมพู กับแปรงปัดแก้ม นี่คือ Giorgio Armani Sheer Blush Number two กรุณาอย่าปัดแก้มต่ำกว่าจมูกนะ ทำไมพี่ไม่ปัดแก้มตรงนี้อะคะตรงนี้มันคือแก้ม ตรงนี้มันคือแก้ม อยากหน้าเล็ก ตรงนี้ลูก ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เบาๆมานะนิดหน่อย แต่ไม่ได้ให้ฟาดตรงนี้แล้วลากออกไปนะ มีสติ หลังจากนั้นค่ะ ชีวิตไม่มีเลยเลย แทบจะไม่ทาปาก ทาปากน้อย เราใช้ลิปบาล์มแบบชนิดมีสีนิดนึง นี่คือ Burt's Bees Lip Balm Tinted Lip Balm สี Tiger Lily สีน่าจะเป็นอย่างนี้ มันคือลิปบาล์มแบบมีสีนี่หน่อย ถูลงไป มันคือลิปบาล์ม มันไม่ใช่ลิปสติก ลิปสติกพี่ก็ถูหนูไม่เห็นเลย ถ้าไม่ได้ออกไปงานหรืออะไร ไม่ได้ออกไปงานนะ แต่งตาไม่ได้ออกไปงานบ้า โอเค ลิปกลอสธรรมดา อันนี้วันนี้ใช้ Smashbox สี Pixel สีนูดเหมือนปาก ลิปกลอสก็คือไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้น จัดไปพอให้สุขภาพดีจังเลย จบ นี่คือ my everyday look วันไหนไม่มีสติ วันไหนไม่อยากคิด วันไหนง่อยเปลี้ยเสียขาลุกขึ้นมาแต่หน้าต้องเต็มไปทำงาน จะเป็นสิ่งนี้เท่านั้น only ให้ดูแบบ ไม่มีอะไรเลย ให้ดู นี่คือแบบ กันตายสุดๆ และสีนี้เป็นสีที่แนะนำให้ทุกคนทำ เพราะว่ามีคนชอบถามมาบ่อยๆหนูต้องไปงานกลางคืน หนูต้องแต่งชุดไทย แล้วชุดหนูเป็นสีเขียวมะกอก ชุดหนูเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์ พี่ได้บอกแล้วใช่ไหม ทำอะไรดี ทำไป ทำซ้ำๆ ไม่ต้องคิดใหม่ ทำใหม่ เหมือนนโยบายอะไร คือทำอะไรก็ทำ คือสีทองเนี่ยนะหนู แต่งกลางวันดี แต่งกลางคืนได้ โอเค ถ้ากลางวันอย่าฟาดแบบทองแบบอร่ามมาก น้ำตาลทอง แต่กลางคืนก็ค่อยไป add แบบ pigment หรือ glitter หรือ whatever ที่มันเป็นสีทองทองเข้าไป หนูใส่ได้ทุกชุด หรือถ้าเกิดหนูรู้สึกว่า เออพี่คะมันเป็นสีโทนอุ่นเสื้อหนูเป็นสีโทนเย็น เกิดแกมีสติขนาดนั้น แกก็ฟาด smoky eye ไป ดำเทานะ รัก โอเคปะถามต่ออีก ผมพี่ทำอะไรอะคะ เอาเป็นว่าพี่ขอพักหายใจแป๊บหนึ่งหลังจากที่บ่นกลด่าไปแล้วจนเหนื่อย เดี๋ยวพี่กลับมาทำให้ดูว่าผมทุกวันที่น้องบอกว่าเหมือนแบบเฮ้ยพี่ไม่ร้านทำผมทุกวันเลยหรือเปล่าคะเปล่าเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู เดี๋ยวกลับมาในโมเมพาเพลิน สวัสดีค่ะ